ต้าหนิงไปไหน อุ้ย อะไรของเขาเนี่ย ไปแล้วอ๋อมณฑลปิดไม่ให้เข้า
ใช่จากหน้า
โอเค สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Travel Kids Thailand นะ วันนี้เรามาออกกำลังกายกันนะที่สวนสาธารณะต่างระดับแยกนครชัยศรีนะคะ คนก็ประปรายนะคะ ไม่ได้แน่หนาแน่นมาก แล้วตรงนี้เขาทำทางใหม่แล้วนะ เป็นทางลาดยางให้วิ่งนะ วิ่งสบายๆเลยค่ะที่นี่ แต่มาสักเกือบๆ6 โมงอ่ะ แดดจะไม่ค่อยส่องหน้าเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เป็นทางวิ่งวนไปรอบๆนะคะ ตรงกลางจะเป็นน้ำอะค่ะ เหมือนเป็นบ่อน้ำนะคะ ค่อนข้างจะสูงเหมือนกัน ห้ามจับสัตว์น้ำด้วยนะคะ เอาวิ่งหน่อยแล้ว ไหน
อุ้ยนี่ก็มีผัก
เออ ทำไมเหนื่อยยัง วิ่งวิ่งวิ่งก่อน ก็คือว่าทีแรกเราปั่นจักรยานกันนะคะ ไหนดูสิ ทีแรกเราปั่นจักรยาน ได้2 รอบแล้ว แล้วน้องต้าหนิงก็นั่งตรงนี้นะคะ แต่ว่ารู้สึกยางอ่อนนะ ก็เลยลงมาวิ่งเล่นกันตรงนี้ดีกว่า เอาไปแล้ว ต้าหนิงไปไหน เฮ้ย มานี่ มาหามาม่าค่ะ อ๋อ หนูจะไปวิ่งเหรอ วิ่งตรงนี้ก็ได้ลูก เอาไหมไปสักรอบเหรอ ไปไหม แล้วจอดจักรยานไว้ตรงนี้เหรอคะ ไป
ป๊าป๊าอย่ามาสั่งนะ
อ่ะไปไปไป
มาจับอยู่นะแต่ยังไม่อยู่
ไป โอเคไป ไหวเปล่า จะวิ่งไหวเปล่า
แต่ยังนะ
เอา1 รอบนะ
แต่ยังอยู่
อ่ะไป วิ่งเลย วิ่งนำไปเลยค่ะ โอ้โห ค่อยๆวิ่งไปลูก โห เก่งจัง ไม่ไหวแล้ววกกลับนะ เราจะวนรอบไหม เก่งว่ะ โอเค 1 2 1 2 1 2 1 2 วิ่งพร้อมๆกันนะคะ ถ้าไม่ไหวให้หม่าม้าอุ้มนะ หม่าม้าอุ้มได้นะคะ โอเค ไป โอเค โอเค คนเก่ง ลมกำลังดีเหมือนกัน ด้านซ้ายจะเป็นน้ำนะคะ ด้านขวาก็จะเป็นถนนนะคะ เนี่ย แล้วก็ถ้าเราไปทางถนนนั้นเลี้ยวขวาก็จะเป็นถนนบรมราชชนนีนะคะ กลับไปข้างหลังไหม
ไม่จ้า
ไม่กลับด้วย โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย เขาก็จะห้ามจับสัตว์น้ำเนาะ ฝ่าฝืนดำเนินการตามกฎหมายนะคะ วิ่งไม่ทันกล้องแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาอุ้ย อะไรอะลูก ไป ไม่แวะ ไม่แวะค่ะ โอ้โห อ๋อเนี่ยพี่เขาให้อาหารปลาเต็มเลยดูดิ วันหลังเราเอาอาหารปลามาให้มั่งดีกว่าเร็ว โอ้โห เราไม่มีอาหารปลา นี่นะคะ เขาก็จะให้
มาเอานี่โลลูกมา
ไม่เอาหนูก็โยนไปไกลๆสิเร็ว เดี๋ยวปลาฉวายก็มา
เอา
อ่ะ พี่เขาให้ขอบคุณค่ะ
หยิบเลยลูก อ้าวนั่นแหละ สองคนเลยช่วยกันโยนให้หมดเลยเอา
อ่ะยืน
ยืนนี้
โอเค
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
อ๋อ ลงไปได้เหรอ
ได้
อุ้ยดีจังเลยขอบคุณค่ะ
อ้าวช่วยกันโยนให้หมดเลยลูกเอา
<laughs> หนูยกกระสอบมาเลย
อ้าวช่วยกัน
น้องด้วยเหรอ
อันนี้เจอพี่ใจดีนะ
อ้าว ช่วยกันเลยโยนให้หมดเลย
เขาให้แบ่งอาหารปลาให้น้องต้า
โอ้ไงโอ้ยแพรวาปลาสวายมาแล้ว
อะไรอ่ะ
นู่นไงปลาสวาย
โอ้โหคนไทยใจดีมากๆ โอเค
นี่ไงปลามาแล้ว
หนูโยนลงไปเลยต้าหนิง อย่าหล่นลงไปนะ
อย่าพุ่งหัวลงไปอย่างเดียวแหละ
เอ้า
เอามามาช่วย
เนี่ย
โอ้โห นี่
เอ้า
เอาโยนไปลูกปลามารอใหญ่แล้วเร็วแพรวา
โอเค
เอ้าไม่เป็นไร
ถุงเบลเลอร์เลยอ่ะ โอ้โห ซื้อมาจากที่ไหนอะคะ
โอ้พี่เขาซื้อมา
มามาช่วย โอ้โห
จากหน้าพุทธมณฑล
อ๋อพุทธมณฑลปิดไม่ให้เข้า
ใช่จากหน้าพุทธ
ก็เลยมาตรงนี้ อ๋อ อย่าโดนพี่เขานะ
ด้วยใช่ไหม
ปลาตัวใหญ่
เออนี่ไงนี่ไงเห็นยัง
เนาะ
ปลาตัวหนา
โห
ตัวใหญ่เลยอ่ะ
ขยายพันธุ์น่าดูเลย
ตัวใหญ่เลย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อายายอะ
อะไรอ่ะ
ทำไมอะ
อ้าฮี
อ้าว แย่งพี่เขาทำไมคะลูก พี่เขาอุตส่าห์แบ่งให้เรานะ อ่ะมามาช่วย โอ้ย
เอ้าเอ๊ะ
น่ะหนูเห็นปลาไหมน่ะ
เฮ้ย นะ ตัวนี้ ปลาไม่มีอ่ะ ไม่มีหรอก
เออปลาไม่แมวนั่นไงมันตัวเล็กๆนั่น
ยางอ่อนหรือเปล่าพี่
นี่ไงปลามาแล้ว
ไง เออปลามาแล้วดูดิ
เหมือนจะรั่วเปล่า
ว้าว นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นะ
ตรงนี้อะค่ะ
นี่ไงอ่ะ
เออ แล้วก็มีตัวเล็กๆด้วยอ่ะตัวเล็กๆคงจะกินไม่ได้นู่นนู่นนู่นดูดใหญ่เลยเห็นไหม
อ่ะได้ เดี๋ยวไม่ถึง
สลักน้ำ
อ๋อถุงมาละ
เอาเครื่อง
เอาไป
ไม่เป็นไรเฟี้ยงไปเลย
ไปเลยค่ะ
เอาไปสิ
ลูก
อ่ะ
ทำไมอ่ะ แบ่งกันไงนี่เขาอุตส่าห์แบ่งให้แล้ว
เครื่องเข้าไป
เอา
มาหม่าม้าหยิบให้หม่าม้าหยิบให้โอ้โห
เอา
สนุกสนานเลยนะเด็กๆเนี่ย
ไม่เอาเอา
ไม่แย่งกันสิ <laughs>
เยอะเยอะเยอะ
นี้เป็นบ่อใหญ่เลยนะคะเขาก็ ห้ามจับสัตว์น้ำด้วยอ่ะปลาที่นี่เลยตัวใหญ่แล้วก็มีคนมาปล่อยด้วยนะคะ
ชิ
ชึบ
อะไรอ่ะปลามันอยู่นี่ไง
ตัวใหญ่เลยอ่ะตัวนั้นอ่ะ
ไม่รู้ดิ มันมีเปลือกปลาสวะเอาไม่เอา
สีสวย หนูไม่แย่งพี่เขาสิลูก ไม่ใช่อยากกินเองนะต้านะ
เอา โอ้
โยนลงไปโยนลงไปค่ะ ปู
กินไม่กิน
มาหม่ามาช่วยหม่ามาช่วย
มาแค่เอง
นี่นะคะโห ชิว
อุ้ยอุ้ย มันกินไหม เนี่ยมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อืม
อุ้ยตัวเนี่ย
ใช่
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ นี่ไงก็มันมีรอยกระทงเลยนี่ไง เอ็มมีขาเปล่า เอา
ระวังตกลงไปนะต้า
ว่าจะมามายาหน่อยมีขาว
ระวังตกนะสองคนนะเด็กสองคนเนี้ย
ครับเครื่องไปแพรวาเครื่องไป
บ้านตรงไหนอ่ะ
ปลามันก็กินอยู่ไงเครื่องไปดิ
ปลาเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย้
ได
โยนลงไปเลย สนุกพอยังคะ
ยังไม่พอจ้ะ
พอยังคะ
นี่ไง
เอ
ก็ใจยืด
อ
จุ่ม
โยนไปไกลๆลูกค่ะ มาหม่ามาช่วย
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาอะไร
ว่าหักตัวบายอ่ะ
เด็กสนุกกันมากเลยนะให้อาหารปลาใจ
มันมีปลาเปล่า
สนุกใหญ่เลย ลืมจักรยานเรามั้งน่ะ ต้าแต่เราจอดจักรยานไว้นะลูก เราไม่ไปเอาจักรยานเหรอลูก หญิง รู้จักกับพี่เขาเหรอเนี่ย หืม เล่นเหมือนรู้จักกันเลยนะ
เราเป็นที่ 1 2 3
<laughs> ค่ะ
อย่าให้วายน
เดี๋ยวลงไปเลยค่ะ ไม่แย่งพี่เขาลูกเดี๋ยวตกน้ำน่ะ
ตรงนั้นไม่ปลาบุย
ต้าโยนไปต้าโยนไป เออปลาตัวเล็กเยอะ
โอ้ยมีปลาตัวเล็กเลยนี่ไงไม่ทำไมมันคือมืดปลาตัวเล็กเลยอ่ะ มืดสีเทาเลย
นู่นไงตะเกียนั่นน่ะตัวใหญ่นู่น ตอนนี้เรากำลัง
ย้ำทำเนี่ย
เดินทางกลับบ้านกันอยู่
ภาษาย้ำคิดย้ำทำมาอะไรวะย้ำคิดย้ำทำมา
เป็นไงเหนื่อยไหม ป้าหนิง
วิ่งไปวิ่ง
เอาวิ่งต่อ
เราวิ่งไปที่รถไป ไปเลย
ไปไปไป โอ้โหยังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อยมาก ไปเลย วิ่งไปดิ ไปที่รถเลย
มาเร็วลูกมา
วิ่งออกมาไล่ตามทันแล้วนะไปแล้ว มีการชะลอด้วยนะคะ โอ้ยเก่งเก่งเก่งออกกำลังกายแข็งแรงไป อุ้ย อะไรของเขาเนี่ยอุ้ย
มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
ไปแล้ว
ที่เหมือนเม็ดอะไรน้ำฝนหรือเปล่าเนี่ยฝนแน่นอนเนี่ย
เออฝนจะตกแล้วด้วยค่ะ
อยู่ไม่ได้แล้วปะ ฝนตกแล้วลูกอยู่ไม่ได้แล้ว
เรายังไม่ได้เข้าไปข้างในตรงนี้เลยนะเพื่อนๆ
ต้องไปขวา
อ่ะไม่ไหวแล้วมั้ง เหนื่อยแล้วเหรอลูก เห็นไหม เขาวิ่งกันเต็มเลยลูก
วันนี้นะคะก็ทั้งวิ่งทั้งปั่นจักรยานนะ มีให้อาหารปลาด้วยสนุกมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ